กันไป
สองอย่างนั่นเนาะ
เรียกไปหยังนี่มาทำไมมาปลูก
ใช่เราตอนไปกำลังเฮ็ดอยู่นี่
นี่กดตัวนี้ ออกอากาศได้ไม่ยังงามเฮ็ดเฮ็ด
ฮะ
เฮ็ดสิตายก็ออกอากาศ
ออกอากาศ
ออกเอาออกเอา นั่งซื้อไปทายเอาแต่เขา ซึ่งเขานั่งอยู่ซื่อๆกินแถวกระไทย เฮ้ย สั่งไหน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  เขานั่งกินแถวก็นั่งมีผมหน้าแป้งไปไทย
โอ้ อันนี้เพิ่นเฮ็ดบายสีนะ
แม่นครับ ใบใบผ้าขวัญอันอันผ้าขวัญไง เก้าสั้น ก็เฮ็ดหลาย
ทับทับดอกไม้นิด
งาน
มันก็ต้องเบิ่งว่าเพิ่นสิเอาล่าหยัง อืม
ตั้งเทิงเพิ่นจัดดาวมั่งครับนั่งทั้งไต
เออ
นี่เพิ่นจัดเตรียมแล้ว แต่ว่าผมพันแล้วเต็มร้อยหรอก เขาก็ได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพวกป้ายเพิ่นเอามา ที่เขาก็ไปเอาเบิ่งอยู่มื้อนี้ พร้อมเอาอีกยังเอาอีกยังจักยกมา